ทีนี้มาถึงเรื่องอาชญากรรมทางเศรษฐกิจครับ วันนี้มีการเปิดเผยฮะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ รักษาราชการแทนผบตรพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร วันนี้กล่าวถึงความคืบหน้าการตรวจสอบกรณีของ ดิไอคอนกรุ๊ป
ใช่ค่ะท่านกิตรัตน์พันเพชรนะคะวันนี้เปิดเผยนะคะว่าที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยมีประชาชนเดินทางมาเยอะมากเกือบเกือบหนึ่งร้อยสามสิบรายนะคะความเสียหายแต่ละคนเนี่ยไล่มาตั้งแต่ สองแสน ถึง ห้าแสน เอาเป็นว่าเฉพาะวันนี้เนี่ยมูลค่าความเสียหายรวมกันเนี่ยประมาณสักห้าสิบล้านซึ่งตอนนี้คณะทำงานเองก็รับเอกสารทั้งหมดเอาไว้ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเรียบร้อยแล้วนะคะท่านกิตรัตน์ยังบอกด้วยนะคะว่าธุรกิจดังกล่าวเนี่ยมันจะเป็นการประกอบธุรกิจคล้ายๆกับบริษัทใหญ่ที่เป็นที่รู้จักกันหรือไม่ต้องไปตรวจสอบก่อนว่ามันเป็นไปการมันเป็นการขออนุญาตประกอบกิจการอย่างถูกต้องหรือเปล่าแต่ก็ยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยธุรกิจขายตรงกับแชร์ลูกโซ่มันก็มีเส้นบางๆกั้นอยู่นอกจากนี้ท่านกิตรัตน์ยังบอกด้วยนะคะว่ากรณีดาราที่มาร่วมเป็นพรีเซนเตอร์อ้างว่าเป็นพรีเซนเตอร์ระบุว่าตนเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับฝ่ายบริหารจะฟังขึ้นหรือไม่ตรงนี้ต้องดูเพราะต่อให้ไม่มีงานบริหารแต่การกระทำชัดก็แจ้งข้อหาได้ทันทีค่ะ
ข้อเท็จจริงที่ได้นะครับแล้วไปพาดพิงถึง ท่านใดก็ตามนะครับจะเรียกหมดครับเรียกหมดแล้วถ้าพบว่า พฤติการดังกล่าวมีส่วนร่วมในการกระทำผิด ต้องโดนแจ้งข้อกล่าวหาด้วย
แม้ไม่มีตำแหน่งในบริษัท แต่ว่าพฤติกรรมเข้าก็ต้องโดนถูกไหม
ใช่ใช่ใช่แน่นอน
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะประเด็นที่ตัวเองดาราอ้างว่าผมเป็นผอ ตรงเนี้ยมันเข้าข่ายพฤติกรรมที่คุณลักษณะเชิญชวนประชาชนให้มาร่วมไหมในเมื่อผมเป็นผอ
คือจะเป็นอะไรก็ตามนะครับถ้าพฤติกรรมมันไปเข้าเข้าข่ายความผิดจะเป็นผอ.รองผอ.ผู้จัดการโดนต้องโดนครับต้องโดนโดนโดนในเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหาแน่นอนไม่ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงครับว่า จะเป็นผอ.จะเป็นอะไรแล้วตำรวจจะมีการเอ็นเอียงไปช่วยเหลือ เราอยากจะให้ดูข้อเท็จจริงก่อน
แต่ความผิดเนี่ยถือว่าชัดแจ้งไหม
ดู
คำว่าผอเนี่ย
ต้องต้องดูรายละเอียดก่อนครับต้องดูรายละเอียดก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยมาเชิญชวนแล้วทำให้ผู้นั้นเนี่ยสูญเสียทรัพย์สิน จากจากการที่บริษัทดังกล่าวได้ออกมามา ให้มาเป็นผู้แทนให้มาเป็นตัวแทนหรือไม่อย่างไรแล้วไปหลงเชื่อและการหลงเชื่อนั้นนำมาสู่ความเสียหายในเรื่องทรัพย์สินหรือไม่ถ้า
ท่านกิตรัตน์ยังบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็มีการส่งหนังสือระบุถึงพฤติการต่างๆของบริษัทนี้ประกอบกับคำให้การของผู้เสียหายเนี่ยส่งไปที่ปปงแล้วแล้วตัวท่านเองก็ได้คุยกับเลขาธิการปปงนะคะว่าจะต้องมีการตรวจสอบหรือไม่เพราะว่าเรื่องของการยึดทรัพย์เนี่ยมันอยู่นอกเหนืออำนาจของทางตำรวจนั่นเองค่ะ
ก็คือเป็นอำนาจหน้าที่ของทางปปงนะครับ
ค่ะ
และวันนี้เพิ่มเติมจากรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกอุเทนนุ้ยพินหลังจากกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคและสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ร่วมกันเข้าตรวจค้นโกดังของ ดิไอคอนกรุ๊ป เพื่อตรวจสอบผลิตภัณฑ์ของบริษัท นะฮะซึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยมีเพียงสิบห้ารายการ
ค่ะ
แต่กลับพบว่าทำรายได้ ทำให้บริษัทเนี่ยมีการแจ้งรายได้ กว่า ห้าพัน ล้านบาท นะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์สิบห้ารายการเนี่ย แต่ละรายการมันต้องยอดขายเยอะมากมันต้องมียอดผลิตเยอะมากมันต้องมียอดไปถึงมือผู้บริโภคจริงเยอะมากถ้ามันเป็นขายตรง
ค่ะ
แล้วก็หาหลักฐานทางธุรกิจว่าได้รับอนุญาตจากสคบเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่ ค้นข้อมูลการทำธุรกิจทั้งหมดว่ามีการสต็อกสินค้าให้ประชาชนนำไปขายหรือเป็นการหลอกอ้างว่ามีผลิตภัณฑ์แล้วนำเงินที่ประชาชนมาเปิดบินเนี่ยเอาไปลงทุนอย่างอื่นก็แน่ วันนี้ได้มีการส่งสมุดธนาคารจำนวนกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบัญชีให้ปปงตรวจสอบเส้นทางการเงิน ซึ่งจะเป็นบัญชีตั้งแต่กลุ่มลูกข่ายดาวไลน์ดารานักแสดงผู้บริหารนำไปตรวจสอบว่ามีความเชื่อมโยงอย่างไรและเข้าข่ายฟอกเงินหรือไม่ นะเดี๋ยวเราไปฟังเพิ่มเติมจากพันตำรวจเอกอุเทนนะครับ
เมื่อวานท่านผบ.ได้พูดชัดเจนนะครับทุกคนที่อยู่ในกระบวนการ ผมจะกลับตรงนี้นะครับทุกคนที่โลดแล่นอยู่ในบริษัทจะต้องได้รับ ผลกรรมพร้อมกัน
พิจารณาออกหมายจับเลยเหรอครับ
อันนี้เป็นความผิดที่อัตราโทษเกินสามปีนะครับเราสามารถพิจารณาออกหมายจับได้นะครับ ก็อยากให้ใจเย็นนิดนึงนะเพราะอยากให้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาเนี่ยอย่างครบถ้วนในทุกความผิดนะครับที่ได้กระทำไปนะครับ
ดารานักแสดงที่มีส่วนเกี่ยวข้องจะออกหมายเรียกเร็วๆนี้ไหมครับ
คาดว่าจะไม่มีการออกหมายเรียกนะครับ
หมายจับเลย
หมายจับพร้อมกันหมดเลยใช่ไหมครับ
พี่ขออนุญาตสอบถามครับในการชักชวนโฆษณาเกินจริงหรือว่าการเข้าความผิดพรบคอมพิวเตอร์อันนี้มีส่วนเอาไปเอ่อเอาไปประกอบในการพิจารณาคดีด้วยไหมครับ
ใช่ครับคือทุกความผิดที่ที่ที่พูดมาเนี่ยที่เป็นพฤติการเนี่ยในในทางกฎหมายเราก็จะลงโทษบทหนักสุดนะครับ แล้วก็อายุความในคดีเราจะนับคดีที่มีโทษหนักสุดเป็นอายุความในคดีอาญานะครับคดีบางคดีอาจจะอายุความอาจจะใกล้หมดแล้วเช่นถ้าเป็นฉ้อโกงธรรมดาแต่ถ้าเป็นฉ้อโกงประชาชนหรือความผิดฐานฟอกเงินเนี่ยก็อาจจะอายุความอาจจะมากกว่าดังนั้นโดยหลักการนะครับในทางกฎหมายเนี่ยเราจะดำเนินคดีกับผู้ทำผิดในกฎหมายที่ โทษสูงสุด
งั้นหมายจับล็อตแรกไม่ไม่มีคนไม่ใช่คนเดียวแน่นอน หมายจับล็อตแรก
ไม่ใช่คนเดียวแน่นอนเมื่อวานท่านผบ.ได้พูด
คือการดำเนินคดีเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามพฤติการนะคำว่าแชร์ลูกโซ่ที่พูดกันว่าเอ๊ะเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าเนี่ยก็คือความผิดตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ซึ่งเป็นมูลฐานความผิดฟอกเงิน
ค่ะ
แล้วก็พรบคอมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนอกจากนี้ทรัพย์สินของกลุ่ม The Icon Group ส่วนใหญ่เป็นทรัพย์สินขนาดใหญ่เช่นอสังหาริมทรัพย์ไม่สามารถยักย้ายขายต่อได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ตำรวจสามารถดำเนินการ หลังจากนี้ ยึดทรัพย์อายัดทรัพย์เอามาเฉลี่ยทรัพย์คืนให้ผู้เสียหายได้ ขั้นตอนการเฉลี่ยทรัพย์เนี่ยต้องเป็นไปตามขั้นตอนของปปง
ค่ะ
อันนี้เป็นข้อมูลที่ทางเจ้าที่ให้เพิ่มเติมนะครับแล้วพันตำรวจเอกอุเทนเนี่ยยังได้พูดถึงเรื่องการขายตรง ที่เขาไปจดทะเบียนเป็นการขายตรงเป็นการขายในโลกออนไลน์นะแต่ขายตรงเนี่ยมันจะต้องมีลักษณะยังไงเดี๋ยวลองฟังจากตำรวจฮะ
พฤติการในการกระทำลักษณะนี้เราเรียกมันมีสองแบบนะครับเรียกว่าการขายตรงหรือตลาดตรง ธุรกิจทั้งสองอย่างนี้สามารถขออนุญาตและได้รับอนุญาตให้ดำเนินการได้อย่างถูกต้องจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ผู้ถูกกล่าวหาในคดีนี้นะครับ ไม่ใช่ธุรกิจขายตรงแต่เป็นธุรกิจตลาดตรง ธุรกิจขายตรงคือธุรกิจที่ผู้ขายนะครับหรือเจ้าของสินค้าเนี่ยนำสินค้าไปขายกับผู้บริโภคหน้าบ้าน อันนี้เรียกธุรกิจขายตรงมีบริษัทหลายบริษัทที่ทำอยู่ในบ้านเราใช่ไหมครับคือไปเคาะประตูขายหน้าบ้านเลยขายเครื่องกรองน้ำขายยาสีฟันอันนั้นคือธุรกิจขายตรงแต่ธุรกิจตลาดตรงนะครับซึ่งกรณีผู้เสียหายผู้ถูกกล่าวหาอะไรเนี้ยเป็นธุรกิจตลาดตรงธุรกิจตลาดตรงคือทำธุรกิจผ่านแพลตฟอร์มต่างๆโดยที่ไม่ได้ไปเคาะประตูขายแต่เช่นขายผ่าน TikTok Facebook แอปพลิเคชันแล้วก็ส่งของไปให้ผู้บริโภคตามบ้านอันนี้ที่เรียกว่าธุรกิจตลาดตรง ธุรกิจขายตรงและธุรกิจตลาดตรงหากปฏิบัติถูกต้องตามแผนการขายตามเงื่อนไขที่สคบกำหนดก็ไม่ผิดกฎหมายอะไร แต่มันจะมีเส้นบางๆนะครับเกิดขึ้นระหว่างธุรกิจขายตรงกับธุรกิจตลาดตรงกับแชร์ลูกโซ่ อันนี้เรากำลังจะบอกว่าเรากำลังจะกล่าวหาหรือถูกตั้งข้อสงสัยว่านะครับบริษัท ดิไอคอน ประกอบธุรกิจตลาดตรงหรือเป็นแชร์ลูกโซ่ นะครับเส้นแบ่งบางๆก็คือว่าหนึ่งครับผลิตภัณฑ์ที่เขามาจำหน่าย นะครับมีความเป็นสากลมีความเป็นมาตรฐานเหมือนกับสินค้าโดยทั่วไปหรือเปล่าพฤติการในการกระทำลักษณะนี้
อันนี้คือตำรวจเนี่ยก็พยายามที่จะให้ข้อมูลรายละเอียดว่าแบบไหนจะเป็นขายตรงอันเนี้ยมันเป็นตลาดตรงแล้วมันจะเป็นตลาดตรงแบบแชร์ลูกโซ่หรือไม่
ค่ะ
ตอนเนี้ยเพ่งไปในทางว่าจะเป็นแชร์ลูกโซ่เพราะกำลังจะมีการดำเนินคดีมีการออกหมายจับนะและบรรยากาศวันนี้ฮะที่มีการเข้าไปตรวจสอบบริษัท The Icon Group กว่าสองชั่วโมงนะครับ ตำรวจสอบสวนกลางและสคบสคบก็คือ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
ค่ะ
นะไปวันเดียวกันเดียวพร้อมกันเลยฮะนะ เนี่ยครับลงพื้นที่ไปที่บริษัท The Icon Group เช็คผลิตภัณฑ์หาหลักฐานเชื่อมโยง มีสินค้าหรือไม่สินค้าอยู่ตรงไหนยังไงนะแล้วก็มี สินค้ากี่รายการนะก็จะเอาไปตรวจสอบต่อ นะ ทีนี้ผมให้ความเห็นเพิ่มทีนี้ต่อไปนี้เป็นความเห็นผมนะ คือการดูว่าเป็นแชร์ลูกโซ่หรือไม่เนี่ย หลายคนเนี่ยยังสับสนรวมไปถึงคนที่ในวงการนี้ด้วย
อืม
พยายามจะอ้างว่า มีบริษัทจดทะเบียนถูกต้อง
ค่ะ
จ่ายภาษีด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็จดทะเบียนเป็นขายตรงนะ
อืม
นะมีสินค้าเนี่ยมีโกดังไม่เห็นเหรอมีสินค้า นะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดครับ
อ๋อ แค่นี้ไม่พอนะ
แค่นี้ไม่ใช่เครื่องการันตีว่าไม่ใช่แชร์ลูกโซ่
ค่ะ
ประเด็นสำคัญคือ เวลาที่ ขายสินค้าไปเนี่ยสินค้านั้นน่ะมันไปถึงผู้บริโภคจริงหรือเปล่า
อืม
หรือว่าสุดท้ายแล้วรายได้ของตัวแทนจำหน่าย มาจากการหาสมาชิกคนใหม่ ก็พากันหาสมาชิกคนใหม่แล้วก็ซื้อสินค้าไปแต่สินค้าไม่ได้ถูกเอาไปใช้ในผู้บริโภค
ค่ะ
ไม่ว่าสินค้าจะไปกองอยู่ที่ตัวแทนจำหน่ายซึ่งบางรายเราเห็นกองอยู่ที่ตัวแทนจำหน่ายแล้วก็
ค่ะ
หาสมาชิกรายใหม่มาเพราะตนเองมีผลประโยชน์ด้วย
อา อา
หรือไม่มีสินค้าเพราะกรณีดิไอคอนเนี่ย เขาประกาศเลยว่าคุณไม่ต้องสต็อก
อืม
ไม่ต้องจัดส่งไม่ต้องแพ็คของเองมีระบบนะจัดการให้ อันเนี้ยยิ่งต้องไปตรวจสอบ
อืม
ว่าที่อ้างว่าตัวแทนจำหน่ายไม่ต้องมีสินค้าแล้วสินค้ามันมีอยู่จริงหรือเปล่าหนึ่ง
อ้อ ค่ะ
แล้วสองมีอยู่แน่ๆแหละเพราะเห็นอยู่ในคลิป
ค่ะ
เวลาเขา present อะแต่ มันสอดคล้องกับยอดขายหรือเปล่า
อืม
ยอดขายเท่าไหร่ สี่พัน ล้านบางปี
อืม ห้าพัน ล้าน
มีสินค้าไม่กี่รายการ
อืมค่ะ
นะ แล้วแต่ละรายการเนี่ย ยอดจำหน่ายยอดจัดส่งของคุณเนี่ยมีหลักฐานเมื่อ ถ้าพิสูจน์ได้ก็รอด
อืม ค่ะ
ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ก็หนัก นะเพราะมันก็จะเท่ากับว่าเอาเงิน เงินที่ตัวแทนเนี่ยเปิดบิลซื้อสินค้าเนี่ยเอามา หารายใหม่มาแล้วเอามาจ่ายแบ่งให้กับรายเก่า
ค่ะ
นะมันก็เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ถ้าแบบนั้น
อืม
มันไม่ได้หมายความว่าคุณมีสินค้าแล้วคุณจะรอดนะเพราะแชร์ลูกโซ่หลายเกือบทุกรายการก็จะมีสินค้าเอามาอำพราง
ใช่
แต่จริงๆ ผลประโยชน์ที่แท้จริงไม่ได้มาจากสินค้า มาจากการหารายใหม่เอาเงินของรายใหม่เข้ามาให้บริษัทและตนเองก็ได้ประโยชน์ด้วย มันก็เลยไปลูกโซ่ลูกโซ่ลูกโซ่ไปเขาถึงเรียกแชร์ลูกโซ่
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นดิไอคอนเป็นแบบนั้นหรือไม่ นะให้เข้ามาแล้วก็อบรมแล้วอบรมแล้วหลังจากนั้นนะยิงยิงยิงแอดนะเปิดบิลนะแล้วก็หลังจากนั้นไปหาคนใหม่เข้ามาต่อ เป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับ ถ้าเป็นแบบนั้นก็หนัก นะนี่คือประเด็นที่ต้องไปตรวจเช็คสินค้าไปตรวจเช็คบัญชีการเงินตรวจเช็คว่าเงินไปไหนยังไงบ้างบัญชีไหนบ้าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือปมสำคัญ แล้วตำรวจสอบสวนกลางวันนี้โพสต์เฟซบุ๊กแจ้งครับผู้เสียหายคดีดิไอคอนกรุ๊ปสามารถนำหลักฐานเข้าพบเจ้าที่ได้ที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนบกปคบชั้นสองอาคารประชาอารักษ์ตึกกองปราบนะฮะหรือสายด่วนโทร หนึ่งห้าเก้าเก้า ย้ำไม่มีรับแจ้งความผ่านหน้าเพจนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ตำรวจสอบสวนกลาง ทีนี้ The Icon The Icon Group รวมไปถึงที่ตำรวจบอกว่าจะมีการขอศาลออกหมายจับในเวลาไม่นานหลังจากนี้ ผู้บริหารคือใครแล้วขอศาลออกหมายจับใครบ้างเรายังไม่ทราบ
ค่ะ
เพราะว่า คนดังๆทั้งนั้นเลย
อืม
ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับทุกคนยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
ค่ะ
แล้วจะออกหมายจับใครบ้างก็ยังไม่รู้นะแล้วก่อนหน้านี้ที่มีการกล่าวขานกันมากนะก็คือคุณพอล
อืม
นะบอสพอล นะซึ่ง เกือบจะถือได้ว่าเป็นผู้นำทางความคิดอ่ะเป็นผู้นำองค์กรอ่ะ
ค่ะ อืม
นะแต่เรื่องเส้นทางการเงินนี่ก็ไม่แน่นะต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าไปไหนนะ
ค่ะ
ขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยไง
วักทองเขาเลยแหละอันเนี้ย
อันนี้วักทองเลยไง
อืม
นะแล้วก็ใช้วิธีก็คือมีคนดังๆเข้ามาเป็นบอสนะแล้วก็เล่าเรื่องความสำเร็จนะพอใครสมัครเข้ามาแล้วก็มีสัมมนาย่อยคราวนี้ก็โชว์ความสำเร็จแต่ละคนแล้วจะเอาอะไรมาขายล่ะอ้าวก็นี่ไงเขาประสบความสำเร็จกันอยู่ก็มาขายเลย
ค่ะ
มาเป็นครอบครัวดิไอคอน
อืม อืม
นะ แล้วทีนี้มันไม่ใช่ทุกคนที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
แต่ถ้ามันเป็นการล้มเหลวในทางธุรกิจจากความเสี่ยงทางธุรกิจเนี่ยไม่มีปัญหา
ใช่
แต่ถ้าเกิดมีการหลอกลวงประชาชนถ้าเกิดของไม่ตรงปกขายไม่ได้
อืม
ถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วมีการจูงใจให้หาสมาชิกใหม่เพื่อหวังรายได้จากการได้สมาชิกใหม่ ก็จะเข้าลักษณะเฮ้ย มันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าถ้าอย่างนั้น
อืม
เพราะว่าไอ้ของที่บอกว่ายอดขายหลายพันล้านเนี่ยนะ เราต้องเห็นแล้วคนใช้ตามท้องตลาดน่ะ
ใช่
ถ้าของมันเป็นขายตรงไปถึงผู้บริโภคจริงถูกไหม
เออ
เพราะฉะนั้นจุดชี้เป็นชี้ตายเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
ค่ะ
เงินมันมาจากไหนรายได้ผลประโยชน์เนี่ยมันมาจากการหาสมาชิกคนใหม่เงินของคนใหม่มาจ่ายคนเก่าหรือเปล่า
อืม
หรือเป็นผู้บริโภคที่ซื้อไปบริโภคจริงๆนะแล้วก็วันนี้มีการเปิดเผยข้อมูลเป็นหนังสือจากทางบกปคบส่งไปถึงปปงฮะ
อืม
ก็คือการรายงานคดีครับ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าปปงเนี่ยต้องทำหน้าที่แล้วหลังจากนี้ วันนี้ทีมข่าวท็อปนิวจึงไปสัมภาษณ์ครับปปง คุณสุทธิศักดิ์สุมนผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านกฎหมายซึ่งเป็นรองโฆษกปปง วันนี้เปิดเผยว่าไอ้หนังสือประสานเมื่อสักครู่เนี่ย
อืม
นะมาแล้ว
ค่ะ
แล้วหลังจากนี้ปปงจะทำยังไงฮะ
คือหลังจากที่ปปงได้รับเรื่องจากสำนักงานแห่งชาติแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือเราก็ต้องประสานในเรื่องความผิดมูลฐานก่อนนะว่ามีการแจ้งข้อกล่าวหากับบริษัทหรือกรรมการผู้จัดการนะฮะประธานบริษัทหุ้นส่วนบริษัทอะไรก็สุดแท้แต่นะฮะมีการดำเนินคดีอาญาข้อหาอะไรนะฮะซึ่งเท่าที่รายงานเข้ามาก็น่าจะเป็นข้อหาการฉ้อโกงประชาชนนะฮะและข้อหาความผิดเกี่ยวกับการกู้ยืมที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนเนี่ยซึ่งก็เป็นหนึ่งในความผิดมูลฐานวงเล็บสามตามพรบฟอกเงินสองห้าสี่สองครับ นะทีนี้ขั้นตอนต่อไปของปปงนั้นเนี่ยอย่างที่เรียนว่าเรามีคณะกรรมการธุร
เนี่ยก็จะมีคณะกรรมการเข้าไปตรวจสอบนะครับแล้วล่าสุดฮะทีมข่าวท็อปนิวตรวจสอบ คุณเทพสุบวรโชติดาราเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินคือท่านนี้ฮะ เปิดเผยว่าปปงได้รับหนังสือจาก ตำรวจสอบสวนกลางมาแล้ว นะแล้วโดยหลักการแล้วการใช้อำนาจตามกฎหมายฟอกเงินเนี่ยก็จะต้องมีขั้นตอนที่รอบคอบ นะเพราะมันเป็นมูลฐานความผิดตามกฎหมายฟอกเงินตำรวจประสานมาให้ตรวจสอบ ขณะนี้ยังไม่สามารถคาดเดาหรือเปิดเผยจำนวนทรัพย์สินที่แน่ชัด แต่หลังจากรับเรื่องนี้มาแล้วก็จะต้องไปตรวจสอบพฤติการธุรกรรมทางการเงินและทรัพย์สินก่อนนำข้อมูลที่ได้เข้าสู่คณะกรรมการธุรกรรม สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ เพราะฉะนั้นจะมีการตรวจสอบธุรกรรมทางการเงินทรัพย์สิน
อืม
แล้วข้อมูลที่ได้จะเอาเข้าคณะกรรมการธุรกรรมการเงิน คณะกรรมการธุรกรรมทางการเงินมีอำนาจอะไร ยึดอายัดทรัพย์
อืม
ประสานกับธนาคารแล้วเบื้องต้นการใช้อำนาจยึดอายัดทรัพย์สินเป็นรูปแบบคณะกรรมการธุรกรรมอันดับแรกต้องตรวจพฤติการการกระทำความผิดก่อนเมื่อเข้ามูลฐานฉ้อโกงหรือกู้ยืมเงินฉ้อโกงประชาชนเนี่ยก็ต้องดำเนินการในขั้นต่อไปได้ เพราะฉะนั้น สิบเจ็ด ตุลาคม
ค่ะ
นะก็คงจะมีรายละเอียดว่าคณะกรรมการธุรกรรมจะยึดอายัดทรัพย์รายการไหนบ้างและอยู่ในชื่อใครบ้าง
ค่ะ
อยู่ในชื่อบริษัทหรือในชื่อตัวบุคคลถ้ามีการแจ้งข้อกล่าวหาบุคคลเนี่ย
อืม
ตัวบุคคลก็มีโอกาสที่จะถูกยึดอายัดทรัพย์
ค่ะ
จะเป็นใครบ้างทีนี้นะอันนี้คือรายละเอียดความคืบหน้าวันนี้แล้วก็วันนี้ก็จะมีทนายตั้มนะนำเอา คณะวันนี้ฮะเดินทางไปแจ้งความ เป็นการเดินทางไปแจ้งความที่สอบสวนกลางเลยนะให้ดำเนินคดีกับ บริษัทดิไอคอนกรุ๊ปและบอสใหญ่หกคน ก็คือบอสพอบอสกันบอสแซมบอสมินบอสปีเตอร์บอสเอก
ค่ะ
นะก็คือข้อหาร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชนพรบคอมพิวเตอร์และร่วมกันฟอกเงิน นี่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดครับ แล้วก็มีบอสบางคนวันนี้นะก็มีการออกมาชี้แจง ออกมาร่ำไห้ด้วยนะเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวกลับมาช่วงหน้าครับชี้แจงว่ายังไงรวมไปถึงประเด็นความคืบหน้าในเรื่องอื่นๆเดี๋ยวกลับมาครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ